ยอดเงินเข้าหลักล้านไม่เคยเสียภาษีเลย คุณจะเจออะไรบ้าง นี่คือปัญหาที่ผู้ประกอบการที่มีรายได้เข้ามาหลักล้านอาจจะต้องพบเจอ และสรรพากรนะคะเขารู้ได้ยังไงว่าเรามีเงินเข้าหลักล้าน ก็สามารถเช็คได้จากเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของเรา เลขนิติบุคคล และดูจากเงินรายได้ที่เข้าบัญชีธนาคารของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธนาคาร e-wallet non-bank ต่างๆ พวกนี้นะคะสามารถเช็คได้หมด และเรื่องของบัญชีธนาคารในการรับเงินเข้าของพวกเรา แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รับเงินเข้าบัญชีธนาคาร การที่เรารับเพียงแค่เงินสด ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกณฑ์ความเสี่ยงที่เราก็ต้องระมัดระวังเช่นกัน และจะเกิดอะไรขึ้นกับเงินที่เข้าหลักล้านจากรายได้ที่เราอยู่นอกระบบภาษีบ้าง เราก็อาจจะหนึ่งถูกตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่สรรพากรได้ ข้อสองเราก็อาจจะถูกประเมินภาษีจากเจ้าหน้าที่สรรพากรได้จากการละเลยเพิกเฉยไม่ได้ใส่ใจกับรายได้ที่เข้ามา และเมื่อเขามีหนังสือแจ้งการประเมินและมีการหนังสือเตือนให้เราชำระภาษีแล้วเราเพิกเฉยละเลยอะค่ะ เจ้าหน้าที่สรรพากรก็ยังสามารถที่จะข้อสามตรวจสอบบัญชีธนาคาร และถ้ามีเงินในบัญชีของเรา เขาก็สามารถที่จะอายัดเงินในบัญชีของเรา เพื่อมาเสียภาษีอากรได้เช่นกันค่ะ นี่คือสิ่งที่คนที่มีรายได้เข้ามาหลักล้านต้องระมัดระวังถ้าเราอยู่นอกระบบภาษี และถ้าเพื่อนๆนะคะสนใจที่อยากจะเรียนรู้ภาษีเมื่อเรามีรายได้เข้าหลักล้าน เพื่อที่จะช่วยธุรกิจของเราให้ประหยัดภาษีแบบง่ายๆ และก็ลดความเสี่ยงจากสรรพากรได้สามารถเรียนรู้ได้ ซึ่งจะช่วยคุณนะคะให้นำรายได้ที่คุณมีนำค่าใช้จ่ายที่คุณมีมาสร้างในแบบที่สรรพากรยอมรับและจะช่วยให้เราอะค่ะเสียภาษีแบบประหยัดได้ตลอดชีวิตในการทำธุรกิจ ถ้าสนใจก็สามารถทัก inbox ขอราคาพิเศษกับแอดมินได้เลยค่ะ